お、君の魔法は何だい？
จูเลียสโนวาโครโนถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ติด meta PVP นะครับผมหลังจากที่ตัวละครโนเอลเข้ามาแล้วนะครับจูเลียสน่าเปิดหรือเปล่านะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวละครอย่างจูเลียสนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มความ เรียกได้ว่าความมั่นใจของแต่ละคนแล้วกันนะครับว่าควรจะเปิดไหมหรือควรจะข้ามดีแล้วกันนะครับยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ACK Game Top Up บริการเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ปลอดภัยไว้ใจได้เติมไว รอไม่นาน หากคุณสนใจรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ คือพจนานุกรมของตัวเกม Black Clover Mobile ของเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับ หรือว่า Global ที่แยกเซิร์ฟออกมาเป็นเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ 19 เนี่ยมีการประกาศแล้วก็โนเอลเข้าตู้มาแล้วใช่ไหมครับ และหลาย ๆ คนเนี่ยมีการที่แบบ มีคนที่เรียกได้ว่า วางแผนกันไว้หมดแล้วนะครับ มีสายฟรีพูดว่าจะใช้กุญแจรอเปิดอะไรอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ หลายๆช่องก็ทำผมเองก็ทำเช่นกัน แต่ก็ยอดวิวน้อยเข้าใจแหละครับ แต่ว่าเราก็ทำไปแล้วแต่คนก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่แน่นอนครับ เราพูดไปแล้วว่ามันสามารถใช้กุญแจเปิดได้ถูกไหมแต่พอได้กุญแจเปิดมา คุณต้องทำ quest ขั้นสูงต่างๆ นานามากมายนะครับ เดี๋ยวผมไปพูดถึง quest ต่างๆ ให้ดูก่อนที่จะเข้ามาพูดตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ กุญแจเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้ว แต่การที่จะได้กุญแจมาคุณจะต้องทำ quest ระดับสูงนะครับ และเล่นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการประลองนู่นนั่นนี่นะครับ quest ระดับกลางรวมถึง quest รายวันให้เสร็จทั้งหมดเพราะว่ามันจะได้ไปจบทุกอย่างนั่นเองนะครับ และพอครบ 20 วัน คุณจะได้กุญแจแห่งการพบผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งกุญแจนี้ได้1 season หรือว่าไม่จำเป็นต้อง1 season ก็ได้ครับ คือเขาไม่ได้แจกนะ ได้มาจากการทำ quest ทั้งนั้นเลยนะครับ1กุญแจสามารถใช้ได้เพียง 1 ตัวต่อ1 season นะครับ ถ้าคุณดองตัว season 1มาเปิด season 2คุณก็เปิดได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น คุณดอง season 2ไป season 3คุณก็เปิดได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น ย้ำนะครับว่าได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น นั่นแหละครับ การที่ได้กุญแจมามันเปิดตัวละครฟรีได้ 1 ตัวแน่ๆครับ แต่ว่าการที่จะได้มาเนี่ย คุณต้องทำ quest อีก 4 วันนั่นเองนะครับ โดยภารกิจต่างๆ จะประมาณนี้นั่นเองครับ ยกตัวอย่างชามี่ครับที่ผมเปิดแล้วผมยังไม่ได้นั่นเองครับชามี่ถึงเป็นอีกหนึ่งตัวละคร meta แต่เราจะข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกันนะครับก็แน่นอนครับจะมีในการ PVP 30 ครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านท้าทายจำกัดนะครับอันเนี้ยแน่นอนเลยนะครับบางทีท้าทายจำกัดเนี่ยมันมาในช่วงที่ไม่มีอีเวนต์อะไรเลยนะครับต่อวันมันก็จะมีแค่ 3 วันถูกปะ3อีเวนต์เท่านั้นหรืออาจจะมีอีเวนต์อีกอันนึงที่เข้ามาก็คือลงได้วันละ 3 ครั้งรวมกับอันนี้เป็น 6 ครั้งนะครับและในกิจกรรมนี้ล่าสุดครับในการที่เข้ามาและมีกิจกรรมมากมายมหาศาลแบบนี้ครับนี่เลยไม่ว่าจะเป็นโกเลมลง 3 ครั้งนะครับตอนพิเศษนะครับอันนี้เลยนะครับเจ้าตัว เรียกว่าเป็นกิจกรรมของจูเลียสละกันหรือว่าป้านะครับอีก 3 ครั้งรวมกันเป็น 6 ครั้งครับและอันนี้อีก 1 ครั้งนะครับ3อันก็เป็น 9 ครั้งหมายความว่าคุณจะได้อันนี้ไวเต็มที่ก็คือ 4 วันอยู่ดีอะช้าสุดก็อาจจะ 5 วัน 6 วันแล้วแต่ว่าคุณได้ลง quest เหล่านี้หรือเปล่านั่นเองนะครับนี่ก็คือกุญแจที่จะได้มาในการเปิดของโนเอลแล้วกันนะครับตามนั้นซึ่งเราจะพูดถึงจูเลียสไม่ใช่หรอ อ่ะใช่ครับ แน่นอนครับ เรามาดูประกาศกันครับ ประกาศเนี่ยนะครับ ตัวละครเนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับ อย่างซีซั่น2อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นตู้ของโนเอลชุดว่ายน้ำชามี่โกชอย่างเงี้ย เข้าวันที่ 19 ถูกไหม แต่เขาจะประกาศ 3 วันก่อนที่ตู้จะเข้ามา หมายความว่าถ้าจูเลียสเข้ามาจริงๆนะครับเขาก็จะต้องประกาศในวันที่ 22 นั่นเอง หรืออาจจะช้ากว่านั้น ถ้ามาวันที่ 25 จริงๆนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป เพราะว่า leak หลุดหรือไฟล์หลุดต่างๆออกมา ก็บอกว่ามาวันที่ 25 แต่ก็อย่าลืมครับ มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือเป็น leak อาจจะบอกว่าหลุดมาจริงๆ 100% เขาไม่เคยผิดใช่ครับ แต่สุดท้ายแล้ว Official สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนั่นเองนะครับ กลับมาที่จูเลียสครับ ตัวละครอย่างจูเลียสเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ เราจะพูดถึงจูเลียสกันครับว่าจูเลียสควรจะน่าเปิดไหม น่าหาไหม และควรมีกี่ดาวครับ เราเริ่มในหัวข้อนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จูเลียสเนี่ยน่าเปิดนะ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แต่มันเก่งแค่เฉพาะใน PVP เท่านั้นนะครับ ในโหมดอื่นถามว่าเก่งไหม ก็เก่งเหมือนกัน ผมจะไล่เรียงงี้แล้วกันนะครับ ในโหมด PVP เนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งเลย คือเก่งมากๆ damage แรงสุดๆเลยนะครับ สามารถตบใครตายก็ได้ ปั้นดาวขึ้น 2 ดาว 5 ดาวก็สามารถชุบชีวิตได้ครับ นั่นคือโหมดที่มันอยู่นั่นเองนะครับ และโหมดอื่นล่ะครับ ในการตบบอสก็เก่งเช่นกันครับ แต่ ulti เนี่ยแหละครับคือสำคัญเลยในการตีบอสเนี่ยบอสเลือดมันเยอะอยู่แล้ว การที่ตัวเนี้ยมันจะใช้ one hit ตบได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับ extra turn จะได้จากการที่เราฆ่าตัวละครตายเราถึงจะได้มานะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ หมายความว่าเราจะได้เป็นแค่ stun เท่านั้น แต่ถามว่า stun บอสได้ไหมบางตัวก็ได้ บางตัวก็ไม่ได้นั่นเองนะครับทั้งที่ stun เนี่ยมันติดแน่นอน 100%ใช่ไหมแต่บอสที่ผมเล่นบางตัวมันก็ไม่ติดเช่นกันนะครับก็เรียกได้ว่านั่นแหละครับอาจจะเป็นข้อเสียเลยก็มีดีแค่ damage เท่านั้นนะครับในโหมดอื่นๆนะส่วน PVE หรือว่าการฟาร์มของการลงดันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องหรืออะไรเนื้อเรื่องมันเล่นง่ายอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเป็นการฟาร์มพวกดันอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถลงตัวเดียวได้เหมือนโนเอลครับมันลงได้แต่ของมันต้องปั้นสุดมากกว่าโนเอลนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวละครตัวเนี้ยมันแพงนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ทุก skill ก็ต้องตันถูกไหมเพราะว่าถ้า ulti ไม่ตันก็ฆ่าใครไม่ตายพอฆ่าไม่ตายก็ได้แค่ stun ใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แพงนะเห็นปะต้องอัพตันด้วยนะครับใช้อัพ skill แพงมากเพราะว่าหลายๆคนเป็นสายฟรีก็หาของอัพ skill ก็ยากแล้วนะครับต่อมาครับ skill ที่ 2 ก็ต้องอัพตันอีกเพราะว่า damage อาจจะน้อยมันเป็น skill หมู่ก็จริงครับแต่ก็ควรอัพขึ้นไปเพราะว่ามันจะได้แรงๆไงถูกไหมหรือจะไม่อัพก็ได้นะครับเอาแค่ความสามารถก็ได้แต่นั่นแหละครับถ้าคุณฆ่าเขาไม่ตายเขาก็สามารถแหวงกลับมาฆ่าคุณได้เช่นกันครับต่อมาครับ skill 1ครับก็แน่นอนครับอัพไปแต่ละขั้นก็ค่อนข้างที่จะน้อยเช่นกันนะถามว่าถ้าเป็นสายฟรีหรือว่าสายอัพ skill น้อยเนี่ยควรอัพ skill ไหนเป็นหลักครับคือเอา ulti ให้ตันไปเลย skill อื่นอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าสายเติมหรือใครก็ตามที่มีงบในการปั้น skill ตัวละครและอยากให้ตัวละครนี้มันเก่งสุดๆคุณก็ต้องปั้นทุก skill เช่นกันนะครับต่อมาครับในเรื่องของ skill ประสานเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายแล้วก็ลดความคล่องตัวลงไปคือเฉยๆเลยไม่ได้มีอะไรนะครับซึ่งการประสานเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วนั่นเองนะครับประมาณนั้นต่อมาครับความเก่งของจูเลียสจะอยู่ที่พอขึ้น LR แล้วนะครับมันจะให้ damage ของมันเนี่ยเพิ่มนะครับ 3% ตาม speed ของมันเนี่ยทุกๆ15 หน่วยแต่มันสูงสุดแค่ เท่าไหร่ครับ 5 ครั้งเท่านั้นก็คือเต็มที่คือ 15% ของ damage นั่นเองนะครับตามนั้นเลย แล้วก็นี่ครับ รวบรวมเวลาเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ด้วย skill พิเศษอีก 10%ก็คือถ้าใช้ท่าไม้ตายมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะกันนะครับ ประมาณนั้นฮะ ต่อมาครับในการปลดดาวเนี่ยนะครับ ตัวละครตัวนี้เราบอกไปแล้วครับศูนย์ดาวเล่นได้แน่นอน แน่นอนครับ ทุกตัวละครมันไม่ได้มีชุบชีวิตตัวเองถูกไหมจำได้ไหมครับ หมายความว่าจูเลียสศูนย์ดาวมันเล่นได้แล้ว ถ้าคุณไม่ได้มองว่ามันจะต้องชุบชีวิตอะไรแบบนี้ เพราะว่าการชุบชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรเลย ในการอัพขึ้นดาวแต่ละขั้นมันให้แค่ stat เท่านั้น ย้ำนะครับ มันให้แค่ stat เท่านั้น บวกกับ passive ติดตัวก็คือการชุบชีวิตขึ้นมา ซึ่งการชุบชีวิตเนี่ย พอคุณอัปเกรดไป 2 ดาวแล้ว มันจะชุบชีวิตขึ้นมาเป็น 45% งงไหมไม่งงเนาะ เป็น 45%นะครับ ต่อมาครับ ถ้าคุณอัปเกรด 5 ดาว มันจะฟื้นฟูชีวิตหรือว่าฟื้นชีวิตนั่นเองนะครับ หรือว่าฟื้นเขาเรียกว่าอะไร เออ ฟื้นจากความตายแล้วกันนะฮะ ตามนั้นก็คือ 100%มันมีแค่นั้นครับ แต่หลักๆในการอัพดาวก็คือเราต้องอัพเอาดีพวก stat ต่างๆมาครับ อย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นสักอ่ะ LR แล้วกัน อ่ะ เสริมแกร่งไม่ต้อง อ่ะ เราสูงสุดนี่ครับ จะประมาณนี้ สิ่งที่เราเสริมแกร่งเข้ามาจะได้เลยครับ คุณเห็นดีๆนะ จะได้ crit rate ครับ แล้วก็ MATK แบบนี้ฮะ เห็นไหม MATK crit rate MATK crit rate MATK crit rate อันนี้เท่าไหร่ 3 แล้วใช่ไหม2 คือจะได้ passive ด้วยนะครับ อ่ะ 3 เห็นป่ะ crit rate เพิ่มขึ้น และ crit rate เพิ่มขึ้น speed เพิ่มขึ้นแล้วนะ4 speed เพิ่มขึ้นและ 5 ครับ ได้ทั้ง speed เพิ่มขึ้นนะครับ และอะไรครับ crit rate เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ MATK เพิ่มมากขึ้น หลักๆ คือได้ stat ตรงนี้ครับ แล้วก็ความสามารถในการชุบชีวิตเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับโนเอลแล้ว ผมมองว่าการปั้นโนเอล 5 ดาวเนี่ย แล้วมันไปได้ทุกคอนเทนต์ ผมว่ามันคุ้มกว่าการที่จะปั้นจูเลียสตัวเดียวที่จะเอาไว้แค่ลง PVP นะครับ ย้ำนะครับ มันเก่ง PVP นะฮะสำหรับใครที่เป็นสายเติม ชอบติด top 500 หรือว่าไม่อยากตกอันดับจาก Challenger หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณปั้นโนเอลตัวเดียว ตัวนี้มันก็แทบจะไปไม่รอดแล้วครับ เพราะว่าโนเอลมันก็ตบจูเลียสได้เช่นกัน แต่ถ้าสาย ที่เขาเล่นจูเลียสก็คือสายตบบ้านคุณนั่นแหละครับเขาเล่นเป็นทีม speed ซึ่งอันนี้คุณห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาเปิดก่อนเขาตบโนเอลคุณตาย คุณก็แพ้บ้านได้เหมือนกัน เข้าใจความหมายไหมครับ การที่มีจูเลียสเข้ามา มันไม่ได้แพ้โนเอลแล้วมันก็ไม่ได้ชนะโนเอลแบบ100%นะครับผมนั่นแหละครับ ถ้าคุณเล่นมันเป็นตัวเปิดมันชนะ 100%แต่ถ้าคุณเล่นเป็นการกันบ้าน มันก็แพ้ได้ 100%เช่นกันครับ สุดไหมตามนั้นนะครับ นี่ก็คือจูเลียสนะครับ เรามาพูดกันนะครับว่า0ดาว 2 ดาว 5 ดาวเล่นได้นะครับ ย้อนกลับไปคือทุกตัวละครมันไม่ได้มีชุบชีวิตนะ หมายความว่าจูเลียส0ดาวเล่นได้ก็แค่ว่า damage มันน้อยลงเท่านั้นเองนะครับ และตัวละครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือใครที่เป็นสายเกลืออะไรก็ยังไงก็ตามนะครับ ได้ตัวละครตัวเดียวมาทุกคนว่ามันเล่นได้ไหมล่ะ มันเล่นได้ครับ ตัวนี้เหมือนกันก็เล่นได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องอัปเกรด skill เนี่ยผมพูดไปแล้วเนาะว่าควรจะอัปเกรด skill ไหนบ้างก็คือ skill 3 เป็นหลักนั่นเองนะครับแต่ว่าใครที่มีงบอยากปั้นมันสุดๆเลยชอบ PVP มากๆก็ควรจะปั้นมันให้ตันให้สุดไปเลยแล้วก็เอาดาวให้สุดไปเลยนะครับตามนั้นต่อมาครับโหมดที่ผมบอกไปแล้วเล่นอะไรได้บ้างหลักๆคือ PVP เลยลองมาเป็นบอสแล้วก็ PVE ครับในการฟาร์มต่างๆเนาะเนื้อเรื่องเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับและก็ตัวละครตัวนี้ น่าเปิดหาไหม มารุช็อปบริการเติมเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออื่นอีกมากมาย เพจเปิดมานานกว่า 3 ปี ผู้ติดตามหลักแสนคน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หากใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับ ผมจะพาทุกคนครับมาดูเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับหรือว่าของญี่ปุ่นละกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับมันเข้ามาแล้วรอบหนึ่งในการครบรอบ 100 วันนั่นเองนะครับและวันนี้ครับครบรอบ half year หรือว่าครึ่งปีนั่นเองนะครับผมแน่นอนมันเข้ามาพร้อมกับอาสตาและเป็นตู้แยกครับหลายๆคนมักจะมีคำถามว่าตัวนี้ใช้กุญแจเปิดได้ไหมผมตอบได้เลยครับว่าไม่ได้นะครับผมจะใช้เป็นตั๋วธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรแรงต่างที่คุณดองมา คุณสามารถเปิดตัวละครอย่างจูเลียสตัวนี้ได้ และก็มันจะการันตีอยู่ที่ 200 นะครับย้ำว่า 200 นะครับและการ์ดส่วนตัวของมันถามว่ามีอะไรดีครับซึ่งแน่นอนครับมันก็คือทำให้ skill 2 มันดีมากขึ้นนะครับไปลด mobility แล้วก็เพิ่ม damage ความเสียหายที่ทำได้ 10%ถ้าคุณทำได้ 5 ดาวมันก็จะกลายเป็น 25%ซึ่งก็จะทำ damage ได้สูงที่สุดในเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับถ้าเป็นการ์ดอื่นๆก็เต็มที่แค่ 24%นะอันนี้ 25%นั่นเองครับอย่างที่บอกครับถามว่าน่าเปิดไหมมันน่าเปิดนะถ้าคุณชอบ PVP นะครับ PVE นู่นนี่ได้หมดมันเก่งครับมันไม่ได้กากครับแต่แค่ว่าถ้าคุณมองเรื่องจากไอเทมตัวคุณเองยังมีไม่เยอะนะครับผมคุณยังต้องฟาร์มของหินอัปเกรดอุปกรณ์นะครับยังมีไม่ครบเลยจะต้องสลับไอเทมตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้มาใส่นะครับมันจะลำบากนะครับยิ่งคุณเป็นการกันบ้านอย่างเงี้ยคุณมีทั้งทีมโจมตีและทีมกันบ้านยิ่งคุณไปเล่นอย่างอื่นอยู่แล้วคุณสลับไอเทมของคุณเนี่ยไปใช้ตัวอื่นบางทีบ้านคุณแตกครับเพราะว่าการที่คุณสลับไอเทมของตัวคุณมานะครับค่ากันบ้านมันก็หายไปด้วยเช่นกันนะครับนั่นแหละคือข้อเสียของการที่แบบมีเซตไอเทมแค่เซตเดียวนะครับการที่ตัวละครหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันเร่ง patch เข้ามาแบบนี้มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันโดนเร่งขึ้นไปด้วยครับก็คือเราก็ต้องเสียทรัพยากรมากขึ้นเกมก็เกลือแจกก็น้อยถูกไหมตามนั้นแต่จริงๆมันแจกเยอะนะเราจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันนะครับตามนั้นต่อมาฮะตัวนี้อย่างที่บอกไปคือมันดีมันเก่งเราจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียของตัวละครตัวนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับในเซิร์ฟนอกนะก่อนจะไปพูดกันแน่นอนจะพาไปดูใน PVP กันหน่อยแล้วกันครับเพราะแน่นอนตัวละครตัวนี้คอนเทนต์หลักๆมันอยู่ใน PVP นั่นเองนะครับ จูเลียสเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆอย่างที่บอกไปผมจะย้ำคำนี้มากนะเก่งมากๆและแพงมากๆด้วยนะครับในอันดับต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยเล่นไปถึงกันนะครับก็จะให้ดูเป็นขั้นสูงละกันนะฮะขั้นสูงละกันก็จะประมาณนี้ขั้นสูงยังอันนี้น่าจะเป็นขั้นปกติเนาะให้ดูขั้นปกติก่อนละกันก็จะเป็นระดับ Challenger นะครับในระดับ Challenger เนี่ยวัดจากอันดับ100คนนะครับคนที่เล่นจูเลียสณปัจจุบันใน patch ต่างประเทศหรือว่า patch ญี่ปุ่นนะครับมีคนเล่นอยู่ประมาณ 80% เลยนะครับหรือเรียกได้ว่า80คนใน100คนนั่นเองนะครับถือว่าเล่นเยอะมากๆนะแต่ว่าการที่ตัวละครมันโดนลดหลั่งลงไปและเล่นน้อยไปเนี่ยเห็นปะทั้งที่เฮ้ยมันก็เป็นสีแดงอะแล้วทำไม จูเลียสมันสีฟ้าทำไมคนเขาไม่ใช้ทำไมมันไม่กลัวสีฟ้าใช่ครับเพราะจูเลียสมันตีเดียวถ้ามันตีไม่ตายก็คือจบเลยก็ได้แค่ stun ถูกไหมนั่นแหละครับการที่แอสตาแดงเข้ามาแล้วเล่นคู่กับแม่มดมันเก่งกว่านั่นเองอะเนาะซึ่งก็คือไม่ต้องอัพเยอะก็ได้หรือว่าคุณจะมาลงแอสตาตัวเดียวเลยก็ได้ซึ่งมันเป็นได้ทั้งแท้งและเป็นได้ทั้ง damage นั่นเองนะครับแต่นี่คือในอนาคตนะเนาะเราพูดถึงจูเลียสอยู่นะครับเรามาดูครับว่ามีอันดับไหนบ้างอันดับ1เล่นจูเลียสอันดับ3เล่นจูเลียสนะครับและอันดับ4เล่นจูเลียสเอ้ย5แล้วนะครับ อ่ะ6นะครับดูไปด้วยนะว่าตัวละครใน meta ของต่างประเทศมีอะไรบ้างนะครับหลักๆแล้วเราจะเห็นเป็นโนเอลเนี่ยยังคงอยู่ตลอดกาลนะครับแล้วก็ยังคงเป็นตัวละครที่แบบช่วยทีมได้เยอะอยู่นะครับแล้วเราก็จะเห็นหน้าของน้องชาลอตที่เป็นตัวละครซีซั่น6เนี่ยอยู่ด้วยเช่นกันรวมถึงวิลเลียมแวนเจสนะครับ5ดาวเป็นโคตร meta นะปัจจุบันนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยหลายๆคนก็จะยังคงขึ้นไม่ได้ยังไม่ค่อยมีตู้เกลือให้เราหลุดแวนเจสเท่าไหร่ไงนะครับเห็นไหมอยู่ดีนะนี่คือประมาณนี้ครับเราไปดูขั้นสูงกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เขาเล่นกันนะครับแน่นอนอันดับ1ไม่ต้องไปดูนะครับอันนี้คือวานิสซ่าตัวละครซีซั่น3นะครับผมที่จะเข้าไทยไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ถ้าอยากได้ก็เบิ่มคือลือถามว่าเก่งไหมมันต้อง5ดาวถึงจะเก่งนะครับ เรามาดูนะฮะ จูเลียสหายไปเลยนะครับเจออีกทีหนึ่งตอนอันดับที่6เลยนะครับอันดับ7อันดับ8อันดับ9นะครับเห็นไหมแล้วก็แบบค่อยๆตกลงไปมีอันดับ13คนหนึ่งนะฮะอันดับ15เห็นไหมอันดับ17นะครับอันดับ18 19นะแล้วก็20นะครับ21ประมาณนี้โดยรวมแล้วประมาณ20คนเนี่ยมีคนเล่นประมาณ11 12 คนเองนะครับก็ถือว่าครึ่งๆอะเนาะนับจากแค่20 คนนะครับก็ถือว่ามันไม่ได้ตก meta นะครับอย่างที่บอกครับคือตัวเกมเนี่ยมันเป็น PVP ในการแบบป้องกันบ้านแล้วก็ไปโจมตีบ้านใช่ไหมครับถ้าคุณอยากโจมตีง่ายๆชนะง่ายๆมีตัวสีฟ้าเนี่ยก็ตัวนี้มันเล่นง่ายแต่ถามว่าเฮ้ยยามิมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับเหมือนเดิมถ้าคุณปั้นแล้วมันแรงสุดพอคุณไปโจมตีบ้านเขาอ่ะมันก็ตายได้เช่นกันเข้าใจป่ะคุณไม่จำเป็นต้องมีตัวใหม่ก็ได้นะครับอย่างที่บอกคือตัวละครตัวเนี้ยมันต้องสุดถึงจะเก่งนั่นเองนะครับจะมีดาวเยอะมันก็เพิ่ม MATK ไงถูกไหมซึ่งของมันก็ใส่เซตเดียวกันกับตัวละครอย่างโนเอลนั่นเองนะครับเน้น MATK เลยแน่นอนครับการที่เราเพิ่ม damage แรงมันก็ต้องบางไปด้วยครับเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวละครอย่างจูเลียสกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้า YADA Game Center เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชรรวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Line แอด YADA Game Center หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ YADA Game Center ก็ได้เช่นกันนะครับ
お、君の魔法は何だい？
ข้อดีข้อเสียของจูเลียสนะครับแน่นอนเราพูดไปแล้วว่าจูเลียสเนี่ยดีเก่งใน PVP นะครับตัวละครมันแรงของมันต้องมีนะครับเข้าใจปะตัวมันแรงได้ก็คือต้องมีอาวุธสวมใส่ด้วยที่ดีนะครับเป็นระดับ LR บวก12 เซตตรงเซตข้างล่างก็ต้องเป็น MATK ธรรมดาแล้วก็เป็น MATK แบบเปอร์เซ็นต์นะครับบวกถึงการอัพ skill ต่างๆด้วยทำให้ตัวละครมันเพิ่ม damage ของตัวละครเข้าไปอีกครับต่อมาครับจุดที่ดีของมันก็คือข้อดีนะเป็นตัวละครตัวเดียวที่ตายแล้วสามารถชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาได้แต่คุณต้องทำเป็น2ดาวและ5ดาวด้วยนะครับตามนั้นนะ2ดาวคือชุบชีวิตตัวเอง 45% และ5ดาวคือ 100% ครับต่อมาครับตัวละครตัวนี้นะครับข้อดีคือตีบอสได้ stun บอสได้แต่จะไม่ได้ extra turn ครับอย่างที่บอกไปส่วน PVE ก็เล่นได้ตามลำดับแต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าโนเอลนี่คือข้อดีของมัน เข้าใจไหมนี่คือข้อดีของมันนะครับ ส่วนข้อเสียครับแน่นอนครับ มันแพ้ทางธาตุสีเขียว และเป็นตัวละครที่ใช้ทรัพยากรอัพแพงมากๆ ถ้าให้เลือกระหว่างตัวละครอย่างจูเลียสนะครับและตัวละครอย่างโนเอลเนี่ยผมเชียร์โนเอลมากกว่าเลยนะครับเพราะว่าโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครสายสีแดงมีโล่สามารถสะท้อนได้ลงดันฟาร์มได้นะครับลงหอคอยได้ลงอะไรก็ได้ได้หมดเลย คือมันไปได้เยอะกว่า PVP ก็ได้ตีบอสก็ดีทำ damage ได้ดีกว่าจูเลียสด้วยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งโนเอลมันเก่งกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับโดยรวมนะแต่ว่าถ้าแบบเป็น damage โดยรวมที่มันทำได้ ป้องกันทีมก็ได้นะครับสะท้อนกลับก็ได้แต่จูเลียสมันเป็น damage แบบเดี่ยวๆซึ่งมันก็นะตามนั้นนะครับนี่คือข้อเสียของมันถูกไหมและก็ข้อเสียหลักๆของมันเลยนะครับคือความแรงนะครับความแรงของมันเนี่ยคุณจะพยายามหา MATK เพื่อมาจบ damage ของมันได้ เพื่อมันจะได้จบ one hit KO ฆ่าตัวหนึ่งตายปุ๊บก็คือฆ่าตัวละคร damage ฝั่งเขาหรือตัว heal หรือตัวอะไรก็ตามที่มันน่ากลัวที่สุดในฝั่งเขาได้ คุณจะมีโอกาสชนะสูงถึง 70%เลยนั่นเองนะครับถ้าคุณฆ่าได้หมายความว่ามันต้องแรงพอ แต่ถ้าคุณปั้นมาแล้วมันไม่แรงพอนะครับ damage เวทอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง 40,000 up up นะครับตัวนี้นะเพื่อที่จะได้แบบการตีฆ่าคนตายแบบชัวร์ๆนะครับ damage 40,000 up up อัตรา critical 40 damage critical อาจจะเป็นสัก 60 หรือ 80 ก็ได้นี่แล้วแต่เลยนะครับตามนั้นก็ของมันต้องมีนะตัวนี้ถ้าคุณจะปั้นมันต้องแรงๆจริงนะครับและก็แน่นอนครับข้อเสียมันหลักๆเลยก็คือไปได้เพียงแค่ไม่กี่คอนเทนต์ครับอัพก็แพงใช้ของก็เยอะอัพของอัปเกรด skill ก็ใช้เยอะมากมายนะครับและคอนเทนต์ที่ไปได้มันไปได้น้อยกว่าโนเอลถ้าเทียบของต่างๆที่อัพกันแล้วนะครับทรัพยากรเท่าๆกันเลยนะปั้นตัน 5 ดาวเท่ากันนะครับผม5ดาวทุกคนสามารถปั้นได้แล้วสุ่มมาแค่ตัวเดียวแล้วคุณก็ใช้เศษต่างๆนานาใช่ไหมปั้นขึ้น 5 ดาวได้เห็นไหมทุกคนก็ปั้นได้เศษ skill ใช้อัพเท่ากันถูกไหม damage การ์ดก็ใช้เหมือนกันอีกนะครับการ์ดใช้ไปที่การ์ด damage เลยก็ได้เหมือนกันทั้งคู่ซึ่งตัวละครตัวนี้มันแตกต่างกันแค่สี และก็แตกต่างที่คอนเทนต์ที่เอาไปลงครับซึ่งแน่นอนครับตัวละครตัวนี้มันเก่งแค่เฉพาะใน PVP เท่านั้นและของมันต้องมีนะครับรวมถึงโนเอลนะครับสำหรับผมเนี่ยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับไม่ได้มาอวยโนเอลแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าผมก็ยังแนะนำว่าถ้าอยากได้ก็ยังต้องเปิดอยู่ดีเพราะผมเชื่อครับว่าพวกเรามันคือวัยรุ่นไทยถูกไหมนะครับก็ยังต้องชอบแบบการ PVP การชู้กันชู้กันอยู่แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าการชู้กันชู้กันมันคือการเก็บเพชรนะครับไม่ว่าคุณจะขึ้นไปสูงแค่ไหนหรือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำหรือว่าอยู่ในระดับกลางๆตรงเนี้ยมันแต่ละอันดับก็ได้เพชรมาอยู่แล้วนะครับซึ่งถามจริงๆนะอันนี้ผมบอกตรงเลยนะในการเล่นแต่ละขั้นคุณไม่จำเป็นต้องขึ้นสูงก็ได้ครับเพชรมันก็ได้เหมือนกันอยู่แล้วในระดับ Challenger อยู่ต่ำๆคุณก็ได้เท่ากับระดับสูงก็แค่ว่าอาจจะได้เหรียญ PVP มาน้อยกว่าเช่นกันละกันนะครับซึ่งแน่นอนสายฟรีอยากได้อยากตันแน่นอนก็ขอให้คุณได้ละกันนะครับสำหรับผมก็คงอาจจะเปิดมาแค่ตัวเดียวพอนะครับเพราะว่ามันเล่นได้อยู่แล้วเพราะว่าผมอยู่เซิร์ฟต่างประเทศอะผมก็ไม่ได้ไขว่คว้าเพื่อขึ้นจะขึ้นไปเป็นที่1เลยเพราะผมเองก็เล่นสายฟรีเช่นกันในเซิร์ฟต่างประเทศเพราะว่ามันอยู่ได้แล้วเราแค่เล่นเกมสนุกเราไม่ได้ต้องการเป็นที่1หรือว่าไปแข่งกับใครอะไรอย่างงี้เขาและซึ่งตอนเนี้ยเซิร์ฟไทยเข้ามาด้วยนะครับมันคืออะไรฮะ มันมีโปรอยู่นะครับ ก็คือคนที่ใช้ชีตหรือว่าคนที่โกงเกมในการตีบอสเนี่ย คนที่เติมเกมไปเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการเติมเกมเลยนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่ามันดูไม่ค่อย คุ้มที่จะลงทุนหรือว่าเติมตังค์ในเกมมันสักเท่าไหร่นะวันนี้ผมไม่ได้จะเขาเรียก discredit เกมหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับแต่เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เติมเกมเหมือนกันแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็แน่นอนครับมันทำให้เราไม่อยากจะเติมเกมนะเพราะว่าเราเติมมาเราก็อยากได้อันดับดีๆแบบไม่ต้องการเป็นที่หนึ่งนะแต่แค่แบบติดอันดับ top 100หรือ top พันอะไรเงี้ยมันก็ได้รับของดีๆกว่าคนอื่นเขาแล้วนะแต่ว่าพอโปรมันเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้คนอันดับต้นๆเนี่ยมันลดลงไปเช่นกันนะก็ถือว่าเสียสิทธิ์ในการเล่นไปซึ่งโปรมันก็แน่นอนครับไม่ได้เสียตังค์แต่อย่างใดเลยซึ่งเกมตอนนี้ก็ไม่ได้มีการแบนหรือว่ามีการประกาศแต่อย่างใดซึ่งผมรู้สึกเสียใจนะที่เขานิ่งนอนใจกับเรื่องการที่เล่นโปรด้วยนะครับประมาณนั้นนะโอเคนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับสำหรับตัวละครอย่างจูเลียสและโนเอลนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วมาพูดถึงจูเลียสว่าควรน่าเปิดหรือเปล่านะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้นะครับความรู้ไปไม่มากก็น้อยมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะกำหมัดกำตังเอาไว้ได้นะครับไปเปิดในตอนที่ตัวอย่างอัสตาเข้ามาก็ได้นะครับหรือจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะเพราะอย่างที่บอกแล้วผมพูดตรงๆนะฮะโนเอลตัวเดียวณตอนนี้ของเซิร์ฟนอกที่อยู่จนปัจจุบัน patch ปัจจุบันโนเอลยังคงเป็นตัวละคร No One อยู่เหมือนเดิมนะครับ top 1แค่นั้นสำหรับผมนะผมไม่ได้อวยน้องเพราะว่าน้องมีนมที่ใหญ่หรือว่าอะไรไม่ใช่นะครับแต่เพราะว่าความสามารถของน้องที่มันปั้นตันแล้วมันคุ้มค่ากับการปั้นนั่นเองละกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจูเลียสโนวาโครโนครับใครอยากได้ก็จัดนะครับผมส่วนใครเป็นสายฟรีชอบก็จัดเลยครับไม่จำเป็นต้องประหยัดครับเพราะสุดท้ายเดี๋ยวก็เลิกเล่นแน่ <laughs> โอเคครับเจอกันนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาแล้วครับผมสวัสดีครับ